สวัสดีครับ นี่ก็มาดูเรื่องของการแสดงผลในเรื่องของตัวโพสต์บ้างนะครับ ในตัวเพจก็คงไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะครับ จะมีปัญหาในเรื่องของตัวโพสต์นะครับ อันนี้เป็นวิธีการแสดงผลที่ดึงเอา category นะครับ ที่เรามีอยู่ในระบบมาวางเป็นเมนูนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าอันนี้ตัวเนื้อหาหรือ โพสต์นะครับ ก็จะวิ่งนะครับตามโครงสร้างที่เรา กำหนดไว้นะครับว่าโพสต์ไหนอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ ซึ่งอันนี้หลักๆก็จะมีเรื่องของข่าวสาร แล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ ข่าวกิจกรรมอยู่ภายใต้ข่าวสารอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามาดูในหัวข้อตรง category ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าภายใต้ข่าวสารนะครับ ให้โฟกัสตรงนี้นะครับ สามหัวข้อนี้ ข่าวสารแล้วก็มีกิจกรรมแล้วข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ อยู่ภายใต้อันนี้ตามเมนูตรงนี้นะครับ อันนี้ปัญหาก็คือจะว่าเราจะไม่สามารถกำหนดรูปแบบนะครับ เรื่องของตัวการแสดงผลได้เลยนะครับ อย่างอันนี้เขาเป็นเพจนะครับเขาเลยมีรูปแบบได้นะครับ เรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องของรูปแบบการแสดงผลของ Category ได้ยังไงบ้างนะครับ มันก็มีวิธีอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเรามีปลั๊กอินมี Elementor เข้ามาช่วยนะครับ งั้นเราก็ต้องไปสร้างเป็นเพจ ในชื่อเดียวกันขึ้นมาแทนนะครับ แล้วก็ใช้ปลั๊กอินในการดึงข้อมูลจากโพสต์ ที่เกี่ยวข้องตามหมวดหมู่ ดึงตามหมวดนั่นนะครับ แล้วก็มากรองเอานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะครับ ในหลังบ้านของเราอันนี้ให้จำไว้ก่อนว่าเรามีข่าวสารเป็นหมวดหลัก กิจกรรมกับประชาสัมพันธ์เป็นหมวดรองของข่าวสารนะครับ ตามรูปแบบของเมนูตรงนี้เลยนะครับ ดังนั้นถ้าจะแก้ไขรูปแบบให้แสดงผลได้สวยงามนะครับ สามารถมีดีไซน์เป็นของเราเองได้ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดผมเข้าไปแก้ไขก็ได้แค่แก้ไขตัว Category ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ นั้นวิธีแก้คือเราต้องสร้างเพจ นะครับ สมมติว่าเรามี 2 หมวดย่อยใช่ไหมครับ เราก็ไปที่เพจนะครับ อันนี้ผมได้สร้างเพจไว้ 2 หน้าแล้วนะครับ ก็คือมีกิจกรรมแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ผมได้ลงปลั๊กอินตัวหนึ่งนะครับ AnWP Post Grid นะครับ หรือเรา search ที่ปลั๊กอินก็ได้นะครับ เรากด Add New นะครับ เรา search คำว่า Post Grid Grid ก็คือการแสดงเป็นตารางแบบนี้นะครับเป็นลักษณะนี้ นะครับ โอเค อันนี้ผมเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ AnWP Post Grid and Post Carousel Slider Slider หมายถึงว่าอะไร Slider หมายถึงว่ามีตัวเลื่อนไปเลื่อนมาแบบตรงนี้นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเป็น Carousel นะครับ แล้วก็สำหรับ Elementor ด้วย เนื่องจากเราใช้ Elementor นะครับ ปลั๊กอินตัวนี้ก็จะทำงานร่วมกับ Elementor ในการดึงโพสต์ที่เกี่ยวข้องนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่ผมเน้นย้ำเสมอให้ทำโพสต์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะโพสต์ต้องออกแบบด้วยนะครับ ให้เราสังเกตดูดีๆนะครับ อันนี้ชื่อโพสต์นี้ปิดสนามซ้อมนะครับ อยู่ในหมวดของประชาสัมพันธ์นะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์ แล้วก็จะมีอีก 5 ข่าวนะครับข่าวกิจกรรมนั่นเองนะครับ อยู่ในหมวดของกิจกรรม โดยผมมีการ flag ที่แท็กไว้นะครับ Quick Edit ตรงคำว่าฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าฟีเจอร์ตรงนี้มันมีผลอะไรบ้าง นะครับ นี่คือข้อมูลนะครับ ส่วนโพสต์ก็จะมีอันนี้ 2 อันที่เป็นของประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ด้านล่างนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็จะสรุปแล้วนะครับ ในข่าวประชาสัมพันธ์เราก็จะมีข้อมูลอยู่ 2 ตัวคือข้อมูล คอร์สสควอตนะครับในประเทศไทยกับปิดสนามซ้อมที่เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ แล้วก็มีกิจกรรมอีก 5 ตัวนะครับ ในกิจกรรมเองก็จะมีการ flag ว่าฟีเจอร์คือเรื่องเด่นๆนะครับ อันนี้ด้วยนะครับ งั้นเรามาดูในเรื่องของตัวข่าวประชาสัมพันธ์ก่อนละกันไปที่เพจนะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ โอเค ผมสร้างเพจประชาสัมพันธ์ แล้วก็บอกว่าให้อยู่ภายใต้ข่าวสารตรงนี้นะครับ มันก็เลยมีเส้นๆขีดขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับ เรามาดูใน Elementor กันเลย เห็นไหมครับ มีรูปแบบนะครับ ตรงนี้ผมก็สร้างเป็นหัวข้อขึ้นมาตามวิธีการของเราความชอบใจของเรานะครับ ส่วนตรงนี้มันมาได้ยังไง มีสีสันได้ยังไงนะครับ เราคลิกเข้าไปที่ดินสอ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมเลือกเป็น Classic Block นะครับ แล้วมันยังไงต่อ มันดึงเฉพาะข่าวประชาสัมพันธ์มาได้ยังไงที่มี 2 อันตรงนี้นะครับ เราเลื่อนไปดูที่หัวข้อย่อยนะครับ มันจะมีหัวข้อหนึ่ง AnWP Post Grid นะครับ อันนี้ผมใช้ Classic Box ใช่ไหมครับ เราก็ไปดูClassic Box ก็คือตัวนี้ นะครับ เราก็เปิดแถวใหม่ทดสอบดูนะครับ เปิดแถวใหม่มาหนึ่งอันนะครับ เราก็เลือก Element ของเราSimple Grid ดูก่อนหน้าตาเป็นยังไง Simple Grid ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ดึงมานะครับ แล้วมันมาเป็นกลุ่มมาเป็นก้อนได้ยังไง ก็อย่างที่บอกครับ เราสามารถกรองตามหมวดหรือกรองตามแท็กก็ได้ หมวดก็คือตรงนี้นะครับ วิธีการกรองสมมติว่าอันนี้คือรูปแบบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดแถวใหม่ Simple Grid Light Grid ครับ มันคือรูปแบบการแสดงผลนั่นเอง เนี่ยครับ Light Grid แต่ละอันก็จะมีตัว Label ตัว Tag นะครับ ที่ว่ามาจากในหมวดไหนด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดได้อันนี้ ในตัว Light Grid ตัวนี้นะครับLight Grid ที่แสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้โชว์อยู่ 3 ผมว่าเอาอยู่ 6 แล้วกัน เห็นไหมครับ ข้อมูลก็แสดงผลแบบไร้กิจนะครับ มาแบบ 6 อันนะครับ จะแสดงไงรวมไม่รวมแบบไหนนะครับ เราก็ทำได้ สมมติว่า filter by tag นะครับ tag ก็คือสิ่งที่อยู่ภายในโพสต์นะครับ ผมกำหนดไว้มีเรื่องของกิจกรรม อันดับแรกผมบอกว่าอยากให้กิจกรรมนะครับ ที่เป็นเรื่องเด่นนะครับ โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็โอเคกรองก่อน การกรองกดที่เครื่องหมายแว่นขยายนะครับ แล้วก็จะโอเคบอกว่าเอาเฉพาะข่าวกิจกรรมนะ ข่าวกิจกรรม โอเคครับ ตอนนี้ได้ข่าวกิจกรรมทั้งหมด 5 อันแล้วแต่จำได้ไหมครับว่าในโพสต์ของเรานะครับเขามีแท็กมาด้วยที่ผมเป็นคนใส่ไว้เองคำว่า feature ใช่ไหมครับ นี่ครับตรงนี้ feature 3 อันตรงนี้ก็คือ 5 4 กับ 1 นะครับ ผมว่าอยากให้เนี่ยตรงเนี้ย5 4 1 feature by tag นะครับ ผมก็เลย search เลยนะครับ มีคำว่าอะไรบ้างกด feature คือเรื่องเด่นๆนั่นเองงั้น 5 4 1 ก็จะมาโชว์ตรงนี้ตามรูปแบบนี้เห็นไหมครับ ตัว widget เองเป็นการกำหนดเรื่องของรูปแบบการแสดงผลอ่ะอย่างอันนี้ Classic Slider ผมเลือกเข้ามาครับ ก็จะเป็นสไลด์นะครับ อันนี้สมมติโชว์ได้ทีละ6มันสไลด์ไหม มันมีปุ่มตรงนี้ เห็นไหมครับ สไลด์ได้ด้วยแต่ตอนนี้เนื้อหาเรายังรวมๆกันอยู่ ยังไม่ได้กำหนดรูปแบบนะครับ ตอนนี้ถ้ารวมกันก็มาหมดเลยนะครับ เราก็กำหนดเอาว่าอยากจะสไลด์ไม่สไลด์ยังไงนะครับ ส่วนความกว้างยาวก็แล้วแต่นะครับ เรามาดูที่รูปแบบกันมาที่ Style and Layout นะครับ อันนี้ Show Excerpt Excerpt คือคำ preview ตรงนี้เองที่คำว่า fast food ตรงนี้ผมทำตัวอย่างไว้นะครับ ถ้าไม่โชว์ก็จะหายไปและ excerpt เป็นการ preview นะครับ Category โชว์ไหมกรณีโชว์หลาย ๆ อัน ผมแนะนำว่าให้เราเปิดโชว์ Category ไว้กรณีโชว์ผสมผสมหน้าข่าวสารรวมนะครับ เช่นตรง Category ตรงนี้เป็นต้นนะครับที่เราดึงข้อมูลมาว่าเอาเป็นข่าวสารรวมอย่างนี้ควรจะโชว์ทั้งข่าวกิจกรรม แล้วก็ข่าวประชาสัมพันธ์ในแท็ก label ตรงนี้ด้วยนะครับ คือโชว์ Category นะครับ ควรจะโชว์ด้วยนะครับ Category Limit อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ 1 ไม่แน่ใจว่าโชว์ทีละ1หรือเปล่านะครับ Post Date อันนี้ผมแนะนำว่าให้เราปิดไว้จะได้ดู คนดูจะได้ไม่รู้นะครับว่าอันนี้ข่าวเก่าหรือข่าวใหม่นะครับ Comment View ผมว่านั่นก็ปิดไว้เหมือนกันนะครับ การ์ดตรงนี้สามารถปรับความสูงได้นะครับ รูปแบบได้ว่าจะสูงจะต่ำนะครับ ส่วนในธีมตัวนี้ผมกำหนดภาพไว้นะครับ ตัวของ Astra Theme ตัวนี้ในการโชว์โพสต์เนี่ยก็คือเป็น 1160คูณ744 ตรงนี้เป็นภาพที่เวลาแสดงภาพใหญ่ก็จะพอดีนะครับ โอเค อันนี้เราก็กำหนดไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ นี่คือสไตล์ layout นะครับ รวมถึง กำหนด post title ได้ สมมติ post title เราอยากให้มีสีแดงนะครับ แล้วก็จิ้มหัวข้อนี่คือ title นะครับ อยากให้ฟอนต์ใหญ่กว่านี้นะครับ ต้องเผื่อ ชื่อเรื่องที่มันยาวๆด้วยนะครับ โอเค ต่อไป post meta ครับ post meta คือรายละเอียดถ้าเกิดมีการ enable ตรงนี้ไว้นะครับ enable ตรง show post date comment view ตรงนี้นะครับ แล้วก็ post meta นะครับ post meta ตรงนี้เป็นอะไรบ้าง สมมติผมเปลี่ยนให้เป็นสี background แล้วกัน เห็นไหมครับ ก็จะมี background ที่แตกต่างกันออกไป ก็แล้วแต่เรารูปแบบนะครับ text color นะครับก็คือรูปแบบของ post meta เป็นสีอะไรนะครับ ก็กำหนดได้นะครับ post excerpt ตรงนี้ post excerpt เนี่ยก็คือคำบรรยาย preview นะครับ ซึ่งเรากำหนดได้นะครับ post excerpt จะมาจากรูปแบบของแต่ละโพสต์นะครับ ในโพสต์1ตัวเนี่ย นอกจากรูปปกนะครับ ก็จะมี post excerpt อีกนะครับ ใน post excerpt ถ้าเราปิดเข้าไปนะครับคำว่าเรามาดูตัวอย่าง อันนี้ผมกิจกรรมสมาคม 5 แล้วกันนะครับ post excerpt อยู่ตรงไหน คลิกเข้าไป post excerpt เนี่ย ถ้าเกิดหาไม่เจอนะครับ เรามองมุมขวาบน Screen Option แล้วติ๊กคำว่า excerpt ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเจอรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ excerpt สมมติผมลบนะครับ ข้อความตรงนี้นั่นแหละนะครับ จะเพิ่มก็ได้นะครับ จะให้มันยาวมันสั้นนะครับ ผมเพิ่มลงไปนะครับ ต่อท้ายเข้าไปเลย ตรง excerpt ตรงนี้นั่นแหละที่จะมาโชว์เป็น preview ตรงนี้นะครับ ผมอัปเดตเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ติ๊กเป็นข่าวกิจกรรมนะครับ โอเค นะครับ อันนี้เราก็ใส่ปกตรงนี้นะครับ ปกผมกำหนดไว้ใน Astra Theme ตรงนี้ว่าเป็น 1160 x 744 นะครับ ถามว่ารู้ได้ยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมเฉลยนะครับ รู้ขนาดได้ยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้นี่คือเรื่องของตัว แล้วก็เลือกเอานะครับ มีแสดงผลยังไงอยู่ที่ดีไซน์ของเราเลยนะครับ มีรูปแบบอื่นอีกนะครับ การแสดงโพสต์ อันนี้อาจจะเป็น แบบไหนได้บ้าง เป็น post list ได้ไหม classic blog ผมเป็นอย่างนี้ classic blog ก็มาเป็นแบบนี้คลาสสิกนะครับ แล้วก็ปรับรูปแบบกันไปเนาะ โอเค แล้วก็มี Hero Block นะครับ Hero Block ก็ทำเหมือนหน้า magazine เลยนะครับ สมมติเราทำเป็นเรื่องเด่นหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ผมกำหนดอยู่ด้านบนตัวนี้แล้วกัน นี่คือ Hero Block นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ต้องวางแผนตัวรูปแบบข้อมูลเราให้ดีว่าในหน้านี้เป็นข่าวอะไรนะครับ ผมอาจจะใช้เป็น feature ให้โชว์ตรงในส่วนรูปใหญ่ๆตรงนี้ก็ได้นะครับ เราก็ต้องเผื่อไว้ว่าโอเคเราจะมี feature สัก 5 เรื่องนะครับ ให้โชว์ตรงนี้นะครับ นี่คือวิธีการโชว์รูปแบบข้อมูลนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมทำไว้นะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ โอเค อันนี้ผมขออนุญาตลบแล้วกันนะครับ ต่อไปเราจะมาดูนะครับว่าเราจะรู้ได้ไงว่าขนาดไอ้ที่ผมกำหนดไว้เนี่ย 1024 คูณ 657 ตรงเนี้ยมันมาจากไหนนะครับ ไอ้นี้ที่ผมทำรูปไว้นะครับทำตัวสอนจาก Photoshop ไว้นะครับ มันมาจากตอนที่เรา preview ในโพสต์นั่นเองนะครับ นั้นถ้าเกิดว่าเราวิวดูเลยโพสต์เลยนะครับ หรือไปที่เมนูก็ได้นะครับ ตอนที่เราเอา category มาวาง นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่จุดสามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ more tool ครับ แล้วก็ developer tool นะครับ จะเกิดแถบสีดำนี้ขึ้นมา ให้เรากดรูปลูกศรในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เราเอาหน้าต่างมาจิ้ม ตรงนี้นี่แหละครับที่ผมเอาขนาดมา ถามว่าทำไมไม่ทำขนาดนี้ล่ะนะครับ ไม่ทำพื้นที่นะครับ เป็น 1160คูณ718 นะครับจุด5ปัดเป็นกลมๆ718 นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วในตัว layout ของเขาเนี่ยเขาจะมีsidebar ซ้ายหรือขวาอีกนะครับ นั้นผมเช็คดูแล้ว ผมลองทดสอบดูแล้วนะครับจริงๆแล้วไซส์ที่เหมาะสมที่สุดนะครับของความคมชัดที่สุดกรณีเอา category มาเป็นปกนะครับหรือ feature image นะครับรูปคมชัดที่สุดนะครับที่ธีมเขาบอกไว้นะครับ คนทำธีมกำหนดไว้ก็คือขนาด 1024คูณ657 ในกรอบสีขาวด้านบนเห็นไหมครับ มันมีกรอบอยู่เนาะเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าภาพที่ต้องใช้จริงๆ 100% เพื่อให้โหลดเร็วนะครับ จะต้องทำไซส์ขนาดไหน ผมก็เลยแนะนำไว้ในธีมตัวนี้นะครับ โอเคนั้นเวลาไปแสดงผลในตัวเพจนะครับตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ รูปแบบตรงนี้ที่มันหายไปนะครับ เราแค่refresh ทีหนึ่งมันก็จะกลับมาแล้ว โอเค นะครับ นี่คือวิธีการแสดงผลตัวโพสต์นะครับ ที่เราแก้ปัญหาว่าทำยังไงนะครับ ตัว Category ถึงจะแสดงผลได้สวยงามกว่าที่ตัวธีมมันให้มานะครับ ในกรณีแบบนี้ งั้นล่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอานะครับ ตัวเพจ2อันถูกไหมครับ ไปแทนที่ในเมนูนะครับ กิจกรรมกับประชาสัมพันธ์ที่เป็นเพจนะครับงั้นถ้าเราทดลองดูเลยนะครับ ไปที่เมนู นะครับ เราก็เอาคำว่า category ตรงนี้ออกนะครับ แล้วเราจะเอา 2 ตัวนี้เข้ามาแทนนะครับ ไว้ข้างล่างก่อนนะครับ ผม add เข้ามาแล้วนะ ติ๊กติ๊กแล้วก็ add to menu นะครับ นั้น 2 ตัวนี้จะอยู่ด้านล่าง เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อน 2 ตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ข้างบน เอานี้ออก ขยายออกมากดสามเหลี่ยมนะครับ ขยายออกมา remove กิจกรรม remove นะครับ ต่อไปเราจับ 2 ตัวนี้ ไปอยู่ใต้ข่าวสาร กด save ครับ โอเค นั้นเรามาดูใหม่ครับ ตอนนี้ชื่อเดียวกันเลยนะครับนะแต่การแสดงผลมันคือเป็นเพจนั่นเองนะครับประชาสัมพันธ์คลิก โอ้รูปแบบสวยงามขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่เรานะครับปรับแต่ง คลิกปุ๊บไปดูเนื้อหานะครับ ก็จะเป็นรูปแบบตามที่เราโพสต์ไว้นะครับในข่าวนี้มีเนื้อหาอะไรยังไงบ้างไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ กิจกรรม ไล่ไป นะครับ อันนี้ผมกำหนดด้านบนนะครับเป็นฟีเจอร์ไว้นะครับว่าโอเค เราจะมีรูปแบบนะครับ ลองไปดูรายละเอียดตรงนี้กันว่ากำหนดยังไงนะครับ อย่างที่บอกนะครับในตัวโพสต์ของเรานะครับ ทั้งหมด มันมีคำว่าฟีเจอร์ด้วยตัวกิจกรรมนี้ เราใช้ ความสามารถของแท็กนะครับในการแยกจุดเด่นนะครับงั้นถ้าอันไหนต้องการให้มีเป็นเรื่องเด่นนะครับ ที่ผมกำหนดไว้ด้านบนตรงนี้ ผมก็จะแท็กคำว่าฟีเจอร์ไว้นั่นเองนะครับฟีเจอร์ตรงนี้ ใส่คำนี้นะครับ พิมพ์ให้เหมือนกันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับกำหนดได้เป็นคำว่าอะไรก็ได้นะครับ แต่หมวดหลักก็คือข่าวกิจกรรมนั่นเองนะครับ ก็คือนั้นจำไว้ก่อนนะครับ 5 4 1 นะครับ กิจกรรมสมาคมอันนี้จะเป็นฟีเจอร์นะครับ ก็คือ 5 4 1 มีชื่ออยู่เห็นไหมครับ แล้วกดที่ดินสอ นะครับอันนี้เรียกว่า simple slider นะครับ ถ้ามีมากกว่านี้เราก็กดได้ก็จะมีฟีเจอร์กำหนดไว้นะครับ นี่ไง filter by category category ก็ต้องเป็นข่าวกิจกรรมใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้ แว่นขยายนะครับ คลิกหนึ่งที ไม่ขึ้น เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ เข้าใหม่ มาดูใหม่นะครับ ตรงนี้ กดตรงนี้ขึ้นมานะครับเราก็เลือกเอาเฉพาะหมวดอะไรครับในหน้าเป็นหน้านี้เป็นหน้าของกิจกรรมนะครับข่าวกิจกรรมเราก็เลือกทั้งหมดคือหมวดกิจกรรมนะครับ ก็คืออันนี้ผมคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นอันนี้คลิกเข้าไปถ้าไม่เอาก็ปิดในรูปนะครับ ต้องระวังนะครับ เรากดผิดต้องเป็นข่าวนะครับ ต้องตั้งชื่อให้เหมาะสมนะครับ ข่าวตรงนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะไม่ซ้ำกันนะ โอเคหลังจากนั้นผม filter by tag ครับ tag คืออะไรนะครับ tag ก็คือฟีเจอร์นั่นเองนะครับ ผมว่าต้องการให้สิ่งที่ฟีเจอร์อยู่ตรงนี้ ผมก็เลือกแบบนี้ แล้วผมเลือกให้มันไม่แสดงผลนะครับ ให้มันชิดกันนะครับ ตรง slider option นะครับ ให้มัน distance ระหว่างภาพนะครับ มันไม่มีขอบเลย ตรงนี้ก็เลยให้มันชิดกันนะครับ เลือกเป็น0ก็แสดงแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้เห็นไหมครับว่ามันมีการปรับ margin ด้วย ถ้าเกิดผมปรับเป็น0มันจะมีสเปซขาวๆนี้ซึ่งไม่สวยนะครับ ซึ่งผมลองเลื่อนดูนะ ใส่เป็นลบ30 มันก็จะชิดพอดีเลยนะครับ ลองปรับให้น้อยหนึ่งนี้หน่อยก็ได้นะครับ ทดสอบดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมทดสอบตอนที่เป็นมือถือด้วยว่ามันบังหน้าหรือเปล่านะครับ หรือมันน้อยลงหรือเปล่านะครับ ปรับเองได้เนาะ ปรับให้ชิดเลื่อนมาครับให้ติดลบไปเรื่อยๆ โอเค เป๊ะโอเคได้แล้วนะครับ แท็บเล็ตอย่าลืมนะครับ ปรับตรงนี้ ชิดไหม น่าจะพอดีมันถ่ายทอดกันมานะครับงั้นตรงนี้ถ้าโอเคแล้วก็โอเคนะครับ ในส่วนตรงนี้เราก็ปรับรายละเอียดได้นะครับ อันนี้มีการ exclude ด้วยนะครับ เห็นไหมเอ่ย exclude ตรงนี้ exclude อะไรครับ ผมบอกว่าในเนื้อหานี้มันอยู่ข้างบนแล้วเราจะมาแสดงอีกทำไมให้มันซ้ำซ้อนถูกไหมครับ เราก็ บอกว่าคลิกอันนี้แล้วก็ให้ exclude อะไรเอ่ย 541 ที่มันเป็นฟีเจอร์อยู่ข้างบนเนี่ยออกไปด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็จะสามารถแสดงเฉพาะเนื้อหาอื่นๆได้ แต่นี้ต้องมีข่าวให้เยอะพอก่อนนะครับ อันนี้ก็สามารถแสดงแบบนี้ได้เลยนะครับ เราจะตั้งชื่อเพิ่มด้วยก็ได้ใน widget นะครับ ตัวนี้เขาสามารถตั้ง header ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้อยู่ในหน้า ผมตั้งเป็น label ตรงนี้ไว้สไตล์ B สไตล์ C ก็ปรับเอาได้นะครับ เป็นรูปแบบไหนตามชอบใจเลยนะครับ ปรับสีอ๋อมีเส้นสีเขียวนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ ปรับให้มันเข้ากับรูปแบบของเรา นะครับ โอเค ปรับฟอนต์ ปรับ bottom margin ปรับอะไรก็ปรับไปนะครับ แล้วก็ทดสอบดู อัปเดตครับ นี่คือวิธีแก้ไขนะครับ preview ดูนะครับ view page exit to dashboard ก็ได้ นะครับ งั้นถ้ามาดูนะครับข่าวกิจกรรมที่เป็นเพจ ตอนนี้เป็นเพจแล้วเนาะ ถ้าคลิกแต่ละอันก็จะวิ่งไปหาโพสต์แต่ละตัวนะครับที่เรากำหนดรูปแบบไว้นะครับ ในโพสต์แต่ละอันก็จะมีหัวเรื่องนะครับ มีวิดีโอนะครับ รายละเอียดนะครับ รวมถึงเห็นรายละเอียดโพสต์ที่เกี่ยวข้องในกลุ่มเดียวกันด้วย ในหมวดเดียวกันด้วยนะครับ เป็น relate post นะครับ โอเค งั้นในหน้าข่าวสาร หรือรูปแบบของนักกีฬาก็สามารถใช้ เทคนิคของการเขาเรียกว่าการ trick นะหลอกโปรแกรมมันนิดนึงนะครับ เรามองว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือเป็นโพสต์นะครับกับหมวดนะครับ แบ่งรูปแบบให้ดีนะครับ แล้วก็จะสามารถทำการแสดงผลที่มันสวยงามแบบนี้ได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อธีมใดๆเลยนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ ขอบคุณมากครับ